คลังคนใหม่ประกาศลั่น บัตรคนจนรับเงิน 500 บาท ต่อเนื่องอีก 12 เดือน พร้อมแจกเงิน 3,000 บาท และเยียวยาต่ออีก 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ เป็นประธานการประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการคลัง เพื่อมอบอำนาจนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยรับทราบการรายงานภาวะเศรษฐกิจในปี 2563 และแนวโน้มของเศรษฐกิจในปี 2564 โดยได้รับทราบและมอบนโยบายกระจายความรับผิดชอบแก่กระทรวงต่างๆ เพื่อทำหน้าที่ของกระทรวงการคลัง มาตรการแรกก็คือโครงการคนละครึ่ง คนละ 3,000 บาท ซึ่งก็ได้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ด้านบัตรคนจนลงทะเบียนใหม่ รับคนละ 500 บาทตลอดระยะเวลา 1 ปี และคัดออก 4 ล้านคน ด้านประชาชนทั่วไปเยียวยา 5,000 บาทต่ออีก 1 เดือน จากการประชุมของกระทรวงการคลัง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ โดยคาดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยจะต้องใช้เวลาไปอีกระยะหนึ่ง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ทางภาครัฐ จะต้องเพิ่มการใช้จ่ายเพื่อเยียวยาและช่วยเหลือประชาชนกลุ่มต่างๆ อย่างเร่งด่วนเพิ่มขึ้น นับเป็นความท้าทายอย่างยิ่งในการดำเนินนโยบายของกระทรวงการคลัง ที่จะต้องบริหารจัดการให้อยู่ภายใต้กรอบวินัยของการเงินการคลังที่เหมาะสม โดยจะต้องมีความระมัดระวังเพิ่มขึ้น ในเรื่องของการประมาณการตัวเลข หรือเศรษฐกิจต่างๆ เนื่องจากเศรษฐกิจไทยยังมีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลก และความไม่แน่นอนของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีค่อนข้างมาก โดยมาตรการที่ 1 มาตรการตอบสนองต่อเศรษฐกิจในระยะสั้นในช่วงสิ้นปี ซึ่งดัน 2 โครงการก็คือ โครงการคนละครึ่ง ให้ประชาชนได้ออกไปจับจ่ายใช้สอย ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค จ่ายคนละครึ่งกับรัฐบาล ให้ใช้เงินวันละ 150 บาท จนครบ 3,000 บาทนั่นเองนะคะ โดยเปิดลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา และโครงการช็อปดีมีคืน โดยสามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 30,000 บาท เฉพาะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเสียภาษีของรัฐบาลเท่านั้น และขอใบกำกับภาษีอย่างเต็มรูปแบบเท่านั้น ซึ่งคาดว่าจะสามารถกระตุ้น GDP ได้ถึง 0.35% ในช่วงสิ้นปี ด้านโครงการบัตรคนจน นายอาคมกล่าวว่า จะสามารถคัดคนออกได้ทันที 600,000 คน ก็คือกลุ่มที่เสียชีวิตไปแล้ว และอีก 4 ล้านคนคาดว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้แล้ว หรือหางานทำได้แล้ว ตั้งแต่ช่วงสมัครบัตรคนจนตั้งแต่ 2 ปีแรกนั่นเอง ส่วนคนที่ยังเหลือยังคงใช้จ่ายบัตรคนจนได้อยู่ตามเกณฑ์ โดยเกณฑ์ใหม่เคี่ยวกว่าเดิมเยอะ หากว่ามีเงินฝากเกิน 10,000 บาท หรือมีรายได้ต่อเดือนเกินที่กำหนด ก็จะคัดออกทันที และสามารถลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ได้พร้อมกันในช่วงต้นปีหน้านะคะ ด้านการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทอีก 1 เดือน ยังอยู่ในขั้นตอนการหารืออย่างถี่ถ้วน เพื่อป้องกันความผิดพลาดเหมือนกับโครงการเราไม่ทิ้งกัน และถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางกระทรวงการคลังก็จะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ